ก็คือตอนนี้เราก็เจอกบมาเออมันกระโดดเข้ากล้องจ้ามันกระโดดเข้ากล้อง โอ้โห เมื่อกี้มันกระโดดเข้ากล้องอย่างจัง ทุกคนครับเมื่อกี้มันโดดเข้ากล้องนี้เต็มๆเลยดูดูมันกระโดดเข้ากล้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูกล้องกระโดดเข้ากล้องนี้ ดูกล้อง ข้างหลังเปิดคลิปยังอ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมสตังค์เก้าหกกับตังไนแกเตอร์นะวันนี้เราจะมาหาเต่านะครับ อย่างผมเจออย่างแรกแล้วนี่ มาเลย เช้ามากอะตะกล้องหันไปดูข้างบนดูว่าเช้าแค่ไหน เอาลงมา มาดูกันแล้ว นี่ นั่งหอยทาก เดินหง่อยๆเลย เป็นอะไรนี้ โอเคครับผมถ่ายรูปมันได้แล้ว เดี๋ยวพามันลงหญ้าแล้วกัน เดี๋ยวกลัวรถเหยียบ งั้นเดี๋ยวพามันไปลงหญ้าตรงนู้น โอเคมา ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงตัวเลย ไม่น้อยอยู่ตรงนู้น ให้เราเปิดกล้องลุยเลย เจอแล้วมันหนีไปไปกันเลย เกือบหลุด เท้าเปียกเช็ดเท้าก่อน ต่างหน้ามือไม่นิ่ง หายหน่อย ขอตั้งมา สองตัวค่ะก็ตอนนี้เราก็เจอกับแล้วนะครับเดี๋ยวตากล้องจะกลับเบลค่ะตั้งกล้องตรงรถตรงนู้นให้ผมนะครับนู่นนู่นหันไปดูตรงที่ตรงไหนว่าไกลไหมนู่นครับ ฟอร์จูเนอร์ครับตรงนู้นนะครับ นี่ฟอร์จูเนอร์ไกลก็งั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนคนถ่ายกับตากล้องก่อนเพราะตากล้องจะไปเอาขาตั้งให้ผม ก็คือมันมี กบผสมพันธุ์อยู่ตรง กล้องนี้เลยนี่นะครับเห็นไหมครับมันนอนตรงเนี้ยเป็นกบ มันก็ดูจริงๆนะตรงนู้น
นู่นนู่นนู่นคู่ใหญ่นั่นนะคู่ใหญ่
อีกคนนึงเป็นตอนวิเคเตอร์คือตะกล้องครับ อืมเมื่อยค่ะ
กบอยู่นี่เดี๋ยวพ่อโฟกัสกบให้
มามามาแม่โฟกัส
นี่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 
มาแม่โฟกัสกับน้ำพงโฟกัสผสมพันธุ์
แล้วแล้ว
คุณพ่อผสมพันธุ์ ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเก้าอี้ก่อน
เก้าอี้พ่อออกจากวัดหมดแล้ว
ถ่ายอะไรครับถ่ายคางคกเหรอครับ
ถ่ายกบกับอึ่งอ่างผสมพันธุ์ฮะ
ตอนนี้นะครับ มันก็กำลังวางไข่นะครับ ผมก็ได้ถ่ายอยู่ที่ สวนสาธารณะจังหวัดชัยภูมินะครับ มันจะมีคู่ข้างบน ที่กล้องมองไม่เห็นด้วยคู่หนึ่งนะครับ ก็กล้องอาจจะสะเทือนสะเทือนนิดนึง นะครับ เพราะว่ากล้องมันขยับเออก็คือตอนนี้มีตัวหนึ่งหนีครับเนี่ยเนี่ยกล้องไม่เห็นเลย อ๋อนี่ นู่นครับอ๋อนี่ไงมันไกลแล้ว นี่ อีกคู่นึงเดี๋ยวผมนับกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า คู่ที่สองหนีครับ แต่จริงๆตัวที่หนึ่งมันไม่มีคู่อ๋อมีมีมีครับมีครับ อืมมุดน้ำมุดน้ำมุดน้ำ วางไข่มันก็จะ กระดกก้นขึ้นมาแล้วก็กระดกลงกระดกขึ้นกระดกลง นะครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นลง
ตายแล้วบางปวดหัว เนี่ยทำแบบนี้แหละเวลาไปเที่ยว เวลาไปเที่ยวเมืองนอกเหมือนกันนะเตรียมหมวกอันนี้ไป
ตอนนี้นะครับผมก็เจอเขียดตัว เล็กกับตัวใหญ่กำลังผสมพันธุ์อยู่นะครับ ไม่ใช่ครับตัวเล็กกับตัวเล็ก ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตั้งกล้อง บังหน้ามันไว้นะครับ ครับ มันกำลัง จะเดินข้ามถนนนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นกล้องตัวเล็กถ่ายนะครับนี่ ตอนนี้คลิปมัน อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะมันไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ เพราะมันเอาแต่อยู่นิ่ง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 ตลอดเวลา แม้แต่ผม เอาขาตั้งกล้องไปตั้ง แล้วผม เอาตัวเข้าไปหามันเลยอย่างนี้ มันก็ยังไม่
ไปไหนเลย
ก็คือตอนนี้เราก็เจอกบมาเออมันกระโดดเข้ากล้องจ้ามันกระโดดเข้ากล้อง โอ้โห เมื่อกี้มันกระโดดเข้ากล้องอย่างจัง ทุกคนครับ เมื่อกี้มันโดดเข้ากล้องนี้เต็มๆเลยดูดูมันกระโดดเข้ากล้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูกล้องกระโดดเข้ากล้องนี้ โอ้โห ทุกคนครับกล้องเป็นรอย เช็ดรอยกัน แล้วไม่ออกด้วย คืออันนี้เป็นไข่เขานะครับ คืออันนี้ผมให้ดูไข่เขาใกล้ๆตอนนี้เลยนะครับ งั้นก็ดูไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องหัวด้วยนะครับ บ๊ายบาย มีอะไรจ๊ะ